เอียงซ้าย หมุนเป็นวงกลมมาหนึ่งรอบ
เออ
โอเค แล้วก็ชิโน
이게 왼손잡이야.
นั้นงานนะฮะ
ดึงออกมาก่อน ดึงให้มันมีซองก่อน
โอเค
ดึงออกมา เออ
ดึงออกมาตอนนี้นี่
เออ ให้มันมีซอง
โอเค
어?
ก็
응, 그거 봐. 어.
อืม
해봐.
เอาเลยมันอะ <laughs> ทำไมมันรวมจัง
어,해봐, 해봐.
เอาเลยหัวหน้า
โอเคนะฮะ
아, 아니, 더 돌려, 더 돌려.
โอเค
얘가, 얘가 붙을 때 까지 돌려.
เอาก็
นี่ฮะ
เออ
아니, 아니, 아니.
เออ
돌려봐.
เอาเลยวะหมุนเลยวะ
ดึงเลยหมุนเลย
어.
เออ
이 매듭이 여기 붙을 때까지 돌려. 그리고 껴, 그렇지.
นี่ฮะ
껴.
เออ
돌려.
โกโก้
โอเค เปลี่ยนเปลี่ยนชิโนแล้วก็โอเคเอาเลย
เออ
그렇지.
อ่าโอเค ว้าว นี่ฮะ
그래.
เกาหลีใจดีเนาะ
เออเกาหลีใจดี
เออบางคนสองสองงานก็สองงานนะ
잘했 어. 잘 했어. 더 돌려.
โอเค จะประมาณนี้นะฮะ
더 돌 려.
โอเค